แซ่บๆ ด้วยกันพ่อแม่พี่น้อง นี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่องเรยาพาเพลินครับ วันนี้ผมได้ตำซั่วครับ ตำซั่วเส้นข้าวปุ้น ไปตลาดมาครับ มาแซ่บๆ ด้วยกันครับ มา เทเลย โอ้ มาพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆ ด้วยกันครับ โอ้ ลืมแคบหมู นี่ครับ แคบหมู เอา ส่ำนี้ก่อน สามสี่ตอน มา มาแซ่บๆ ด้วยกันครับพ่อแม่พี่น้อง ใช้ช้อนนะครับวันนี้ เส้นข้าวปุ้นบีบสดๆ นะครับ บีบใหม่ๆ เลย นี่ ตำใส่น้ำปลาร้าครับ ใส่ผักบุ้ง ผักกระจอง <coughs> มา ใส่ถั่ว ถั่วดิน นี่ บรรยากาศฝนตกครับ แซ่บๆ ด้วยกันพ่อแม่พี่น้อง นี่ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ บรรยากาศยามแลง ตำซั่วครับ ตำซั่ว เส้นนุ่มดีขนาด พ่อแม่พี่น้อง ถั่ว ถั่วคั่วครับ แคบหมู นี่ จังไหน อีกสักหน่อย เข้ากันอำลำเลย รสชาติเปรี้ยวหวานนัวนะครับ หมดเลยครับวันนี้ ไม่ได้กินมานาน อร่อยมาก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ